ยามกับดักหนูตอนเช้ากันนะครับ อากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็ไม่มีตัวนะครับโอ้ เงียบกริบเลย สงสัย เริ่มสงสัยละ โอ้โห เออ เฮ้ย อ้าว นี่เด้ นี่เด้เพื่อน โอ้ยนึกว่าจะแห้วซะละ นี่ พี่น้องนี่ครับ เนี่ยผมใส่นี่ครับนี่ ดักใส่ที่นี่ไว้นะครับเนี่ย เพิ่นโดดมานี่ นี่ นี่ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ ดีดนะครับ นั่นดีดแต่ แต่หนูบอโดนปะ เอ๊ ยังไงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นั่นครับดีดนะครับนะ หรือจะเป็นหนูเล็กบ่มาเล่น ดีดกลับแล้ว ดีดแล้วก็ อืม ดีดนะครับนี่ รอยดีด กลับมันอ้าแฮะนี่มันอ้านะครับนี่ จะโดนขาโดนอะไรนี่น่าจะ ไม่อยู่ หรืออาจจะเป็นหนูเล็กก็ได้ ทำไมไม่เป็นไร ดูกัน หลังนี้โอ้หลังนี้มีรอยมากินนะครับ เหมือนหนูซิงเหมือนหนูซิงมาเล่นครับ เขี่ยข้างล่างเต็มหมดเลย เขี่ยข้างล่างจะแตกหมดแต่ว่า ไม่ติด อีกหลังนึง หลังนี้ เหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นหนูสิงอ่ะ อ๋อ ไม่ดูเนาะ ตรงนี้โดนสั่นตรงสั่นต่อไปเยอะแยะ นะ สั่นต่อไม่มีใครหรอกผมเนี่ย <laughs> ผมเนี่ยมาสั่นต่อ เอาไปหลายตัวแล้วแหละ แต่วันนั้นมาสั่นก็ยังมีอยู่ ออกมาตัวหนึ่งได้ยิง ตัวกำลังสวยๆครับ ได้หากระสอบมาใส่แล้วตัดไป ลุ้นต่อไปเช้านี้จะมีกี่แต้มเนาะเช้านี้เนาะ โอ้ย เป็นไงหลังนี้ หลังนี้โอ้ครับ พี่น้องครับผม มาอีกแล้ว นี่ นี่อีกหนึ่งหาง หนึ่งหางงามๆครับหนึ่งหางงามๆโอ้ นั่นน่ะหมาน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 ครับพี่น้องหมานหมาน นี่ เชือกเป็นเชือกฟาง <laughs> ก็จะ เอาหาเชือกใหม่มาใส่อยู่ เดี๋ยวให้ไปซื้อกัน มาดูที่เด็ด ตรงนี้ทีเด็ด ทีเด็ดตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทีเด็ดโอ้โหพี่น้อง ลั่นนะครับ ลั่นแต่ บ่ถือ จังไหนจังไหน ลั่นยังไงคือบ่ถือ ถือได้ยาก ลั่นยังไงถือได้ยากของกัน โอ้ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เป็นสไลด์ ฝั่งนี้ ไม่ลั่นนะครับฝั่งนี้เงียบกริบ แต่ว่ายังมีตัว ครับมาสรุปยอดเช้านี้กัน นะครับ โอ้ ยอดเช้านี้ได้สองหาง อืม ตัวสวยๆนะครับ สองหางงามๆนี่ครับ ขอบคุณครับ